รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเตรียมหารือกับผู้แทนชาติต่างๆในการประชุมคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันค่ะ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมคณะเดินทางถึงนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสเพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติสมัยที่ ยี่สิบแปด โดยในวันนี้มีกำหนดกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับสูงและมีกำหนดเข้าพบหารือกับข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติผู้อำนวยการใหญ่องค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานและรักษาการผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานสหประชาชาติณนครเจนีวาเพื่อหารือเรื่องความร่วมมือระหว่างไทยกับสหประชาชาติในประเด็นต่างๆนอกจากนี้จะหารือกับผู้แทนประเทศต่างๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในระดับทวิภาคีด้วย สำหรับคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเป็นกลไกระหว่างรัฐที่มีหน้าที่ติดตามสถานการณ์สิทธิมนุษยชนทั่วโลกสร้างบรรทัดฐานของการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนรวมทั้งส่งเสริมขีดความสามารถในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในประเทศต่างๆโดยนับตั้งแต่การก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไทยได้แสดงบทบาทอย่างสร้างสรรค์เน้นความเป็นประเทศสายกลางเป็นสะพานเชื่อมกลางระหว่างกลุ่มประเทศต่างๆเพื่อหาจุดร่วมในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน